จังหวัดพิษณุโลกครับคุณผู้ชมศูนย์ปฏิบัติการ กิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ 39 นะครับและจิตอาสาร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนครไทยคณะสงฆ์อำเภอนครไทยครับจัดโครงการพิษณุโลกปลูกรักปลูกผักใช้หลักบวรครับ กองทัพภาคที่ 3 โดยมณฑลทหารบกที่ 39 พร้อมด้วยทหารจิตอาสาพระราชทานประสานความร่วมมือระหว่างสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนครไทยเจ้าคณะอำเภอนครไทยจัดโครงการพิษณุโลกปลูกรักปลูกผักใช้หลักบวรที่วัดน้ำพริกตำบลยางโกลนอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกโอกาสนี้ครับหัวหน้ากองข่าวมณฑลทหารบกที่ 39 เป็นผู้แทนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 39 ร่วมประชุมหารือกับคณะทำงานของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชนครไทยเพื่อประสานความร่วมมือเกี่ยวกับการสนับสนุนการดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชนครไทยในการจัดกิจกรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลวันคล้ายวันพระราชสมภพ 28 กรกฎาคม 2563
ซึ่งการประชุมหารือดังกล่าวค่ะ เป็นการประชุมร่วมในการวางแผน การดำเนินงานและสำรวจสถานที่จริง ในการเข้าพัฒนานะคะสถานที่ของโรงพยาบาล สมเด็จพระยุพราชนครไทยค่ะ ก็จะมีการดำเนินการจัดกิจกรรมนี้ขึ้น ในวันที่ 29 กรกฎาคม 2563 มีการร่วมด้วยช่วยกันกับทุกภาคส่วนและประชาชนทุกหมู่เหล่า ในพื้นที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ปลูกรักปลูกผักนะคะ ก็ยินดีแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันด้วยนะคะสำหรับพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกกันด้วยค่ะ
ตามหลักบวรก็คือโรงเรียน
ค่ะ ค่ะ
วัดและก็บ้าน
ใช่แล้วค่ะ